ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสมาชิกของวงที่ดังที่สุดในโลก
อุ๊ย
วงบอยแบนด์ที่ดังมาก
อ๋อโยน
และเพื่อนสมาชิกคนหนึ่งของคุณหายไปจากวงมันจะเป็นยังไง ล่าสุดตอนตี 2เมื่อคืนนี้หนึ่งในสมาชิกของวง One Direction
อ๋อ
ในที่สุดหลังจากที่มีข่าวลือช่วงที่ผ่านมาเล่นคอนเสิร์ตในบ้านเรา
เหมือนปูเรื่องผมก่อนว่าบัตรหายแล้วมาต่อในวันนี้กัน
อือหือ
ใช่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 
อ๋อ เราก็เอ๊ะทำไมเล่นนานจังบัตรประชาชน
เซนมาลิกนะ
เซ
คนไหนบอสคนไหนคนไหนชุดไหนอะ
เซนประกาศแยกวงกับ One Direction อย่างเป็นทางการนี่ไง
ค่ะ
อุ้ย
นี่
ไม่
ทำไม
ไง
อะ
อะโอ้
โอ
เซน
โห
้ยเหตุผลเพราะอะไรอ่ะ
ไม่ เซนมาลิกบอกว่าขอออกจากวงสมาชิกเนี่ยมีทั้งหมด 4 คนก็จะเหลือลูอีเลียมแฮร์รี่แล้วก็ไนออนนะคะเขาบอกว่าก็ยังคงทำงานกันต่อไปในอัลบั้มที่
อืม
อืม
5 คือเซนเนี่ยออกมาบอกว่าหลังจาก 5 ปีที่ผ่านมาถึงเวลาแล้วที่เขาอ่ะต้องออกจากวงขอโทษแฟนคลับหากทำให้รู้สึกแย่นะคะแต่ผมอยากทำในสิ่งที่ตรงกับที่หัวใจต้องการผมอยากเป็นคนหนุ่มวัย 22 ที่ใช้ชีวิตส่วนตัวโดยไม่มีแบบสปอตไลท์ตามส่อง
อ๋อ
อยากได้ชีวิตธรรมดา
ผมรู้เพื่อนๆผมอีก4คนเนี่ยจะก้าวต่อไป
ชิลๆ
ครับ
เพื่อเป็นวงที่ดีที่สุด
ที่ดีที่สุดวง
เออ
วงหนึ่งของโลก
หนึ่งของโลก
คงเบื่อ
นะครับ
โอ้โห
เนาะอาจจะเบื่อเหรอ
ใช่ ซึ่ง คิดว่าเขาคงอาจจะเบื่อซึ่งสมาชิกของเขาอีก 4 คนเนี่ยก็ออกมาบอกว่าพวกเราเสียใจที่เซนต้องไปแต่ก็เคารพการตัดสินใจของเขา คือตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่ามากกว่าคำว่ามหัศจรรย์แล้วพวกเราผ่านสิ่งต่างๆมาด้วยกันเพราะว่าเขาดังมากเขามาจากการประกวดนะแล้วเราก็ยังเป็นเพื่อนกันตลอดไปพวกเราทั้ง
อืม ค่ะ
4 คนจะเดินหน้าทำผลงานชุดใหม่ออกมาแล้วก็จะเดินทางไปพบกับทุกคนจะมี World Tour เหมือนเดิม
แหมข้อความที่กิ
นี้
เออ
ฟจำได้นี่มันยาวๆเป็นคนอินมากเรื่อง
อ่ะ
ยาว
นี้เนาะเรื่อง
ยาว
ฝรั่งไง
ชาวบ้านนี่รู้จริงๆ
เดี๋ยวเรารู้พอกันเลย
แต่สังเกตไหมว่าเวลาเขาประกาศเนี่ยทางโซเชียลเนี่ยเขาประกาศใกล้เคียงกันมาก
ครับ
แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยทางไซมอนคาเวลก็คงรับทราบแล้วเขารับทราบแล้วแล้วก็ปล่อยเหมือนลูกของเขาไปคนหนึ่ง
ใช่ ค่ะ ใช
ค่ะ
และก็มีการประกาศพร้อมกันนะครับเพราะว่า
่ ค่ะ
อ่า
ของแบบนี้ถ้าเกิดคุณประกาศคนเดียวที่เหลือจะยังไงก็งงกันสิ
ใช่
จริงครับผม
แต่ว่ามีการคุยกันเรียบร้อยบนโต๊ะว่าจะจบลงกันยังไง
จริง ใช่
แต่คิดว่านะฮะคงเครียดจัดมากคิดดูคุณอายุ
อืม
22 นะคุณมีมันไม่ใช่แค่ว่าคุณกดดันจากคนรอบข้างที่
อืม
ค่ะ
อยู่ในวงการแต่ว่าคนที่จะกดดันคุณมากคือโซเชียลนะผมว่า
ครับ
ใช่
การที่คุณมานั่งอ่านโซเชียลโอ้โหทุกคนติดตามชีวิตคุณตลอดเวลาเหมือนกับว่าทำอะไรคนก็มีแต่คนส่องเนี่ย
ใช่
อือหือ
อ่า
อย่างแจ็คกับกิฟเนี่ยเครียดไหม
เดี๋ยว
อ้าวมีคนส่องตลอดเครียดไหมล่ะ
เอ้ ยไม่เครียดไม่เครียดเพราะ
ไม่ได้พูดเรื่องแฟน
ผมไม่ค่อยเครียดอะไร
ไม่เครียด
พูดเรื่องว่าชีวิตปกติอะ
เสียงเริ่มอ่อนลงทันที
ผมไม่เครียดเพราะว่าเรา เป็นคนของประชาชนเขาจะว่าอะไรก็แล้วแต่
ไม่นี่ถามประชาชนหรือยังว่าเขานับว่าคุณเป็นคนของเขาหรือเปล่า
ไม่แต่จริงๆลึกๆแล้วเขาอาจจะมีการทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้
แล้วแต่ จริงป่ะจ๊ะคุณ
ไอ้
เต้า
เนาะ
ธัญญาก็เข้าเรื่องตัวเองมัน
เอ
พี่ย่า
อ
ไม่
เราต้องไม่เอาเรื่องตัวเอง
ใช่เรื่องตัว
ต้อง
เข้า
เอง
ทะเลาะกันขนาด
มานะคะพี่ย่า
ไม่ใช่จริงๆแล้วไม่เราลองคิดนะว่าถ้าเกิดเราอยู่ดีเราดังมากแล้วเราจะทิ้งเงินทิ้งทุกอย่างไป
แต่ว่า
อาทิตย์ที่แล้วมันมีข่าวมั่วมากคือมาเล่นคอนเสิร์ตในไทยแล้วก็ไปนอนกับผู้หญิงไทย
เหรอ ว่า
เอ้า
เออ
อะไรประมาณนี้แล้วก็เลยแบบว่ามีปัญหากับแฟนที่นู่นก็เลยจะ
ต้องลาออก
ลาออกจากวงว่า ต้องไปดูแลแฟน
เดี๋ยวตกลงนี่คือข่าวลือหรือว่าเรื่องจริง
เออ
มัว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 และ
ไม่ไม่แต่เราว่าไม่น่าใช่หรอก
และต่อมาก็คือว่าเขา อาทิตย์ที่แล้วที่กรุงเทพกดดันมากนะเขาบอกบรรยากาศที่มันเล่นคอนเสิร์ตในไทยเนี่ยมันดูเหมือนกับไม่
ครับ
มา
ครึกเครง
คือ ไม่สนุกเท่าไหร่
มันไม่ไหวแล้วอะไรประมาณเนี้ยเหมือนคุณมีตัวถ่วงคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มตัวถ่วงตัวถ่วง
อืม เขาพูดอย่างนี้ในค
อย่างนั้นเลยเหรอตัวถ่วงเลยืเหรอ
อในข่าวลือพูดอย่างนี้แต่ว่าเราว่าไม่น่าใช่บางทีเขาอาจจะอิ่มตัวไงอิ่มตัวแล้วแต่ว่านี่
เออ
22เองนะอิ่มแล้วเหรอ
ไม่แต่ฝรั่งก็โตเร็วไหมพี่ย่า ไม่รู้สิ
อันนี้ไม่รู้เนาะอ่ะ
ไม่แต่เห็นเขามีข่าวลือมา
ธัญญา 3-4 ปีแล้วนะ
อืม
100 ล้านเหรียญแล้วนะ
อืม
ต่อคนนะ
โอ้โห
อืม
คือเขาไปสร้างวิหารได้เลยนะ
ครับ
ไปซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไม่รู้สิบสิบลำได้แล้วคือ
อืม
มันเกษียณได้แล้ว
เออจริงจริงจริง
มันเกษียณได้แล้ว
ไม่แต่ 22 ไม่น่าลาออกหรอก
นึกสภาพถ้าเขาอยู่ถึงแบบ 40 50อ่ะโอ้โหคงเป็นพันเลยเนาะ
ใช่
แ
<laughs> อิจฉาประเด็นคืออิจฉา
ต่ถามว่าสาเหตุคุณอยากจะรู้ใช่ไหมเพราะอะไรอีก2
ครับ
ปีคอยดู
ครับ
ใช่
เดี๋ยวเขาออกทอล์กโชว์แน่นอน แล้วเขาก็จะบอกเหตุผลว่าตอนนั้น Pussycat Dolls ตอนที่วงแตกเขาไม่บอกเหตุผล
อืม
และอีกไม่กี่ปีต่อมานิโค
ใช่
อือหือ
ก็มานั่งให้สัมภาษณ์บอกว่า
นี่เขาค่อยมาบอก
มาพูดถึงความจริง
รู้ไหม ตอนที่ฟอร์มวงตอนใหม่ๆเนี่ย
อือหือ
ฉันเป็นคนร้องเพลงเองทั้งหมดทุกเพลงอัดอัลบั้มเสร็จเรียบร้อย
ใช่เสียงเขาจะดังที่สุด
ปรากฏสมาชิกคนอื่นมาจากไหนก็ไม่รู้ คือผู้จัดการมาใส่ให้มันเต็มไง
อ
เออ
สุดท้ายก็มาสารภาพทีหลังว่าไม่
ืม
happy ตรงที่ว่าคนอื่นอ่ะไม่ใช่เพื่อนก็เลย
อื
อ๋อ
อะไรประมาณนี้
มอ่ะงั้นอีก2 ปีเดี๋ยวรอดูกันนะ
ติดตามติดตาม
อาจจะเร็วกว่านั้นด้วย
คะ
กด subscribe ปุ่มเดียวกดแล้วคุณจะรู้ว่าข่าวสารยอดฮิตแน่นปึกปึกสนุกไร้ขีดจำกัดเนี่ยมันเป็นยังไงคะ กดค่ะ you subscribe ค่ะ